อ่าจากหน้าไพ่นะมีเป็นดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็มีเป็นอ่า อ่าดินพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ครบสิบสองราศีนะแล้วก็เด่นๆก็จะมีเป็น อ่า Emperor ราศีเมษนะแล้วก็ ราศีสิงห์ Strength นะอันนี้เป็น คนต่างชาติต่างแดนนะถ้าเป็น Emperor นะเป็นพวกเอ่อนิโก้พวก narcissist นะ น่าจะเขาเหมือนกับว่านะชอบควบคุมวงการอยู่นะ หนึ่งถ้วยนะก็น่าจะณตอนนี้เขายังรู้สึกดีหรือว่ารู้สึกชอบหรือว่ารักอยู่นะแต่ว่ามีห้าเหรียญนะเหงาขาดการเติมเต็มนะตอนนี้หรือเขาอาจจะ เงินขาดมืออยู่นะห้าเหรียญนี่คือถ้าไม่ใช่เหงาหนาวเหน็บนะแบบหิมะตกในรูปนี้นะก็คือตอนนี้น่าจะกำลังขาดเงินอยู่นะห้าเหรียญขาดแคลนนะแล้วก็ห้าเหรียญถ้าเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันนะยังรู้สึก เรียกว่าขาดความเติมเต็ม แล้วก็เหงานะสี่ไม้นี่คือเป็นพลังงานของ twin flame นะหนึ่ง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 นะก็คุณกับเขาน่าจะ เอ่อมีความมั่นคงอยู่นะหรือไม่ก็เคยแต่งงานกันแล้วก็ได้นะสี่ไม้หรือหมายถึงเขาเนี่ยน่าจะมีข่าวดีนะหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่จะมีข่าวดีนะถ้านอกจากรักชอบหรือได้ เออแฟนใหม่งานใหม่นะสี่ไม้มีความมั่นคงมีความที่เรียกว่าจะได้ เออเข้า เอ่อประตูวิวาห์แต่งงานนะแต่ว่าณตอนนี้นะเหมือนกับว่าข่าวดีที่จะเริ่มขึ้นเนี่ย เขาอาจจะอีกแบบนึงก็คืออาจจะมีครอบครัวแล้วด้วยก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเนี่ยคือข่าวดีเขาในการที่ว่าเขาจะได้ลงหลักปักฐานหรือที่จะมั่นคงกับใครเนี่ยเขายังขาดเงินอยู่นะเพราะห้าเหรียญเนี่ยเรียกว่าเป็นการ ขาดแคลนนะเงินไม่ค่อยพอนะเงินฝืดเคืองอยู่นะก็คือ ไอ้ที่จะทำเนี่ยอาจจะติดปัญหานะก็เลยมีเก้าดาบด้วยนะเครียดคิดมากนอนไม่หลับนะ Judgment ก็เป็นเรื่องของเวรกรรมโชคชะตานะอาจจะ เคยมีเวรกรรมร่วมกันมาก่อนนะก็เลยมาเจอกันนะแปดถ้วยนะเป็นคนที่เคยเดินจากจบไปแล้วนะหรือไม่ก็ เรียกว่าณตอนนี้เขากังวลกับ เอ่อสิ่งที่มันกำลังเดินจากเขาไปนะไม่รู้ว่าเป็นเรื่อง อะไรนะที่เขาสูญเสียนะหรือไม่ก็คือเป็นคนเก่าที่ เอ่อ จากไปชั่วคราวนะ Emperor นะก็เขามีหนึ่งเหรียญมาให้นะกับ Strength นะณตอนนี้ก็คือ เหมือนกับว่ายังมีความนึกถึงอยู่นะแต่เป็นคู่ที่ไปแล้วเหนื่อยนะถ้า Strength นี่คือเป็นไพ่คู่แต่มีความแตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนาและนิสัยนะ ก็อาจจะต้องปรับตัวกันนะคะหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันไปแล้วเหนื่อยนะแต่ก็ยังคู่กันนะเหมือนแนวคู่กรรมนะ Queen of Cups นะคุณยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขายังรู้สึก ถึงคุณอยู่นะแปดเหรียญคือยัง ยังทำงานยังอยู่เกี่ยวข้องกันในความสัมพันธ์นะหกถ้วยนะคะคนนี้ก็คือเป็นคนรักเก่านะคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนเก่าของเขาก็ได้นะคะก็คือรวมๆเหมือนกับว่าตอนนี้ยังอยู่ในในชีวิตในความสัมพันธ์กันอยู่นะแต่ว่าอาจจะมี บางครั้งก็มีเรื่องที่เครียดคิดมากแล้วก็มีการเดินหนีเดินจากเคยจบกันไปนะแต่ว่าส่วนอนาคต หรือว่า ต่อจากนี้ค่ะเหมือนว่ายังอยู่เลยนะเพราะว่ามี Queen of Cups มีแปดเหรียญก็ยัง ยังมั่นคงยังไปต่อนะแปดเหรียญนี่คือมั่นคงประจำสม่ำเสมอนะเหมือน ทำงานพวกรูทีนนะ นะแล้วก็คนนี้เป็นคนเก่าด้วยนะได้เป็นคุณก็ได้นะหกกับแปด มาลบกัน เหลือ สองนะก็เป็นเรียกว่ามีความรักเป็นคู่รักกันอยู่นะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะขาดเงินหมุนเงินเหงาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็เลย เรียกว่าไอ้ที่ จะมีข่าวดีจะไปทำการอะไรที่ เป็นพิธีเป็นแต่งงานเป็นซุ้มอะไรเงี้ยอาจจะต้องฝืดเคืองติดเรื่องเงินนิดนึงนะเพราะว่าขึ้นมาห้าเหรียญเลยนะ หรือไม่ก็อย่างที่บอกนะถ้าถ้ามีครอบครัวแล้วนะ ก็ณตอนนี้เขาน่าจะ ไม่ค่อยมีความสุขแล้วนะก็เลยคิดจะหาใหม่หรือเปล่านะเพราะว่าขาดแคลนเหงาอยู่นะห้าเหรียญนะ ก็น่าจะเป็นคนเก่าที่จากไปนะแต่ว่าจะมีการวนกลับมานะอันนี้คือคนเก่านะแล้วก็แต่ว่าเป็นคนต่างชาติต่างแดนนะคะทั้งไพ่ Strength กับ Emperor นะก็เดี๋ยวจะมีการวนกลับมายังอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าติดเรื่องห้าเหรียญนี่นะก็คือน่าจะขาดอะไรสักอย่างนึงถ้าไม่ได้ขาดเงินก็คือคนที่อยู่ด้วยเนี่ยไม่ได้เติมเต็ม นะก็เลยคิดจะหาใหม่อีกนะคะมันคือหนึ่งถ้วยนะรอรอรักใหม่คนใหม่ ประมาณนั้นนะ แล้วก็นี้นะเปิดไพ่คิวปิดนะ ว่าเป็นคู่แบบไหนอ่ะมาดู ก็ให้ไพ่แนะนำนะ ก็จะมีเป็นใบ แรกเลยนะคะ Letting go นะเขาบอกว่า if someone leaves you confused more than comfort you need to reassess their access to you นะเขาบอกให้ปล่อยไปนะถ้าบางคนทิ้งให้คุณรู้สึกสับสนมากกว่ารู้สึก สบายใจนะที่ต้องมาคิดมากคิดเยอะนะคุณจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ ดูว่าใครนะที่จะให้เข้ามาในชีวิตคุณนะ ถ้าทำให้อึดอัดก็ไม่ใช่แล้วนะคะ Pay attention to red flag นะ Know the warning sign of what uh, an unhealthy connection looks like นะเขาบอกว่าให้ดูสัญญาณ ธงแดงนะก็เอ่อ ให้มันจะมีสัญญาณเตือนนะที่ มันดูเหมือนกับว่า connection นี้มันไม่ค่อยโอเคนะคุณก็จะรู้ได้เองนะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคก็คือต้องระวังและถอยออกมานะถ้าเฟนะ the angel the angels are working behind the scene to make this relationship flourish นะเขาบอกให้มีความจริงใจนะก็คือตอนนี้นะให้เชื่อ นะนางฟ้านะกำลัง work นะทำงานในความสัมพันธ์ของคุณอยู่นะว่าจะ เอ่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมเขาก็พยายามช่วยอยู่นะ Nothing has gone wrong นะ ไม่มีอะไรที่มันผิดนะ เขาบอกว่า trust the process this connection is divinely time นะ ก็เขาบอกว่าไม่มีอะไรที่มันผิดพลาดนะ คือถ้าได้เจอกันแล้วมันก็คือมันเป็นจังหวะของคู่ที่จะต้องเจอนะ แต่ว่าจะได้ลงเอยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะแต่จากที่ดูเนี่ยขาดห้าเหรียญนะ อืม they are the one นะก็ you have already met the romantic partner you seek นะ คนนี้เป็นหนึ่งในเนื้อคู่นะแต่ไม่ใช่ soulmate นะ อืม soulmate อีกประเภทหนึ่ง ถ้า soulmate ก็คือ soulmate they are the one คือเป็นหนึ่งในคนที่คุณต้องเจอนะ Make the effort นะ this love is worth taking risk you are called to move forward นะ เขาบอกว่า เออรักครั้งนี้นะ มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงให้คุณเดินหน้าต่อไปได้เลยนะ ติดเรื่องเงินกับขาดแคลนเท่านั้นเองนะห้าเหรียญนะ แล้วก็มีความแตกต่างทางอายุเชื้อชาติอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนเก่าด้วยนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้